สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจออีกครับคลิปพิเศษครับผม อันนี้ไม่ได้ลงเรื่องตอกสันหนูนะครับ อันนี้คือลงเรื่อง แนะนำการปลูกอันนี้ นี่ครับเขาเรียกว่าอะไรครับนี่ ต้นกัญชาครับผม อันนี้ ก็คือปลดล็อกแล้วผมก็มาถ่ายลง YouTube ครับผม แนะนำนะครับให้ปลูก พันธุ์ของพันธุ์อะไรนะครับ อันนี้ผมปลูกนี่เป็นพันธุ์หางกระรอกนะครับ แต่ว่าไม่ใช่หางกระรอกไทยแท้นะครับ เป็นการผสมมาแล้วนะครับ ถ้าแนะนำก็ให้ปลูกเป็น พันธุ์กระรอกผสมนะครับ เพราะว่ามันจะได้ต้นไม่สูงนะครับ อันนี้ผมปลูกใส่กระถางครับผม ความสูงนี่ก็จะประมาณ โอ้70 เซนได้นะครับสูงจากพื้นนะครับนี่ จากพื้นนี่นะครับ ถึงยอด ผมก็จะตัดนี่รอยผมตัดใช่ไหมครับ นี่ ตัดกลางตัดกลางออกเรื่อยๆให้มันแตกออกข้างต่อยออกข้างเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะ ให้มันออกด้านข้างแบบนี้นะครับ นี่ ใช้ไม้ค้ำแล้วก็ดึงเชือกไว้ เอาไว้ใส่ต้มไก่ใส่ต้มปลานะครับผม ต้อนรับปลดล็อกครับผม โอเคครับผม อันนี้ที่เป็นปลูกผมก็จะเป็น เน้น ดินก็เป็นดินมูลขี้ไก่นะครับ มูลไก่นะครับผม ไม่ควรที่จะใส่ปุ๋ยเคมีนะครับผมนี่ธรรมชาติครับ โอเคครับผม สุดยอดครับผม